นะแต่ละเกมถูกเอามาเล่น ไม่เคยสักเกมเลย <laughs> อันนี้คือ Utopia Origin ฮะ เป็นเกมแนวชีวิตรอด ใช่ แต่ถึงพูดไปคนก็ไม่คุ้นกันหรอก <laughs> โอเคฮะ ช่างมาเถอะ เรียบร้อยตัดต้นไม้ตายไหมครับ <laughs> เห็นเต่าได้ไหม แนะนำฮะ อย่าไปยุ่งกับมัน ใช่ อย่าไปยุ่งกับมันดีสุด แต่ไก่ยุ่งได้ตีไก่ ทะเลาะกับไก่ กระบองหนึ่งที่ เมคใช่ไหมอ่ะฮะ กระบองไม้ วันนี้แหละวันไต่แกไอ้ไก่ เรียบร้อย ต้องการไม้5อัน มาฮะ ไหนๆเขาต้องการไม้5อันแล้ว แป๊บนะ เรียบร้อย ไม้20 ทำขวาน แล้วก็ที่ขุด ใช่ ไม้ครับ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวผมขอฟาร์มหนึ่ง เดี๋ยวมา มานี่ มานี่ไก่ มานี่ มา มาขอบล็อกหน่อยท่าน การวัว อ่ะฮะ นั่นวัวนะ และนี่คือวัวฮะ วัวจริงเหรอนะ ถ้ามันมีสีขาว เชื่อแล้ว มันล้อแบบนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนนะ เอ้า เราเล่นค้าประกอบสักงั้น โอเค สร้างใหม่ก็ได้ ไม่ใช่ปัญหา Make Later การที่เราทำได้นั้น ใช่ เราต้องมีหนัง ซึ่งหนังในการฆ่าวัว เอาอีกแล้ว เมื่อผมจะเห็นกล่องสมบัติจากด้านบน เรามาเปิดกล่องสมบัติกันว่ามีอะไรข้างใน โอ้ นับมา <laughs> คือเขาบอกให้คราฟฮะ โอ้ย ไม่นับซะด้วยสิ เรียบร้อย เรียบร้อย เอา อาวุธแตกซะแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย แม่เพื่อจะกลายไป2อันเถอะเอ้ย แล้วอีก2อันนะฮะตอนนี้ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าต้องฆ่าวัว2ตัว <laughs> ป้อง ปลาแคมไฟ แล้วก็ crafting table หรือว่าเรียกภาษาเกม workbench ผมว่าคอยคราฟตามแน่เลย <laughs> ก่อนอื่นฮะเพื่อการเอาชีวิตรอด แล้วต้องสร้างแคมป์ก่อนฮะ โอ้โห งงกับระบบ ที่แน่คือเขาว่า make แน่นอนฮะ บาร์บีคิวสเต็ก เอามา เอาล่ะ ชื่อว่าตัวละครหลักหิวกันแล้ว กิน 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 แล้วก็กิน อร่อย <laughs> คือไอ้นั่นนับเป็นวัวไหม แต่ว่ามันท่าทางจะดุมากเลยนะ ก็ได้ ลองดูก็ได้ ไม่เสียหาย ไม่เสียหาย อ๋อ มันพุ่งหาเรา
Nope.
ไหวอยู่ จะสู้อะไรพวกใน Dark Souls เก่าฮะ จริงๆไม่เคยเล่นหมดไปก่อน เอามันตายแล้ว กด เรียบร้อย เออ drop หนังด้วยแฮะ drop เขาด้วย ทิ้งเขาได้ไหม ในที่สุดเสร็จสักที สร้างชุดเกราะใช้สร้างยังไงก่อน ชุดเกราะ เออ น่าจะอันนี้ make mouse set ดังเหนียวว่าแล้ว <laughs> นี่ฮะเพิ่งสร้างเมื่อกี้นี่เองไล่ทำใหม่แต่ละโถเอ้ยสรุปก็คือเราไปฆ่าแก๊งนั้นเหมือนเดิมใช่ไหมเรียบร้อย โอ้ ได้หนังเทียร์สองอันเลยแฮะ เสร็จ quest แล้วก็ get แครอท และก็สี่ โอเคฮะ เรียบร้อย จับม้าใช่ไหม แล้วก็ถือแครอทไว้ในมือใช่ไหม เอาเราถือไม่ได้ นี่คือมันหัวใจขึ้นแล้วอะเอาไงอะจะบอกแล้วว่าต้องถือไอ้นี้ด้วย ไอ้เจ้าเนี่ย แปะเขาให้ เอ้าม้าหาย เอาง่ายๆคือตอนนี้เราขี่ม้าได้ฮะ เย้ ตอนนี้เรามีม้าของตัวเองนะฮะ และตอนนี้เราคือทหารม้า มาทำอะไรได้เนี่ย ลืมแล้ว ติ๊กทุบ อ๋อ จับ เรียบร้อย แล้วก็คอยเรา summon ฮะ เห็นปุ่มนี่ไหมทางซ้ายอะ แปะเขาให้ ตอนนี้เราได้วัวเป็นสัตว์เลี้ยง ช่วยตี ใช่สัตว์เลี้ยงช่วยตี Use a bacon teleport อร่อยแล้วเบคอน <laughs> แสงสีฟ้า ปิ้วออฟตัสฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้จ้างไม่ได้จ้าง